สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ครับผมครับคลิปนี้นำเชียร์ พารวยก็มาสรุปแนวทางตัวเลขหลังเลขออกเด้อครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งงวดวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับพี่น้องครับก็ถือว่าแตกหลายสำนักครับพี่น้องครับผมครับเลขเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดครับผมเลขออกเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดครับดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ก็ติดแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์ พารวยครับผมครับเลขธูปบ่มาครับพี่น้องเนาะงวดนี้เลขธูปไม่มาครับผมครับแต่ว่าเลขเด่นที่ว่าหลายๆสำนักเพิ่นชนกันนี่ครับผมก็คือเจ็ดกับสองครับเหมือนงวดที่อ่าออกสามแปดครับพี่น้องเนาะครับผมครับหลายสำนักเดี๋ยวไปเบิ้งนำกันครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพ่อแสวงครับผมหรือว่าคนภูเขาหรือว่าอีกหลายๆสำนักเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ครับแนวทางตัวเลขสรุปเพื่อเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องข้อข้อมูลในการตามต่อครับงวดวันที่ยี่สิบหกครับพี่น้องเนาะยี่สิบหกหรือว่าวันจันทร์ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องครับครับดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ได้โชคได้ลาภและขอเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสู่กันต่อลาวพัฒนาครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับชุดสรุปหลังหวยออกนำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์ พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี และขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผมขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้องเอาไปเบิ่งนำกันครับผมไปพิจารณาไปนำกันครับผมว่าแต่ละเซียนเพิ่นเขาจังใดครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นข้อมูลครับผมเอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับพี่น้องเนาะชัดเจนครับพี่น้องชัดเจนพ่อแสวงเด้อครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่ครับเลขเด่นเพิ่นนี่สุดยอดครับพี่น้องเนาะในคลิปเพิ่นก็ว่าเด่นสองกับสามเด้องวดนี้เด่นสองกับสามครับผมครับสองกับสามก็มีหกหางเนี่ยแหละครับผมครับหกหางกับเบิ้ลอีกหางหนึ่งครับสองเจ็ดครับพี่น้องเนาะกับสามเจ็ดครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมสำนักแรกพ่อแสวงเลขไหลกับมาครับพี่น้องเข้าที่สองครับลาวพัฒนาคนภูเขาครับผมเลขสี่หางครับพี่น้องเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับเจ็ดสองเจ็ดสามเลยครับผมวิ่งลูดบนล่างเข้าที่เจ็ดครับสุดยอดนะครับพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่างวดนี้เลขวิ่งลูดของเพิ่นบ่ได้มาประกบกับเลขติดบนล่างครับผมเป็นเลขเด่นที่ว่าชนกันครับคนภูเขาเด้อครับพี่น้องสุดยอดครับสี่หางเน้นๆครับ เลขเด่นบนล่างเจ๊ปูเมืองอุบลครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้องเข้าทั้งบนทั้งล่าง สองกับสามครับ สุดยอดครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเจ๊ปูครับผม สองกับสาม ครับเลขวิ่งพี่ประกายครับผมครับ วิ่งบนกอดคอกันมาเลยครับผม ถ้าวิ่งลูดกันเน้นเจ็ดแหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม วิ่งลูดพี่ประกายหรือว่าเลขวิ่งพี่ประกายกอดคอกันมาครับผมสองกับเจ็ด ครับ บางหันสามกับแปดครับผม อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะอาจารย์ผู้ วิ่งลูดเข้าที่สองได้ครับผมครับเลขออกเจ็ดสอง อาจารย์จับคู่เฉียดไปครับผมแปดสอง ครับ ลาวพัฒนาพี่ฝนนครพนมครับผม เลขวินเข้า สามตัวครับผม ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดสองหรือว่าสามเจ็ดเด้อครับผมนี่ครับ เป็นแนวทางตัวเลขวินที่น่าสนใจครับผม งวดว่างหันกับเข่าครับพี่น้องเนาะเลขวินของเพิ่น งวดนี้ก็เข่าครับผม แล้วก็ เลขวิ่งบนล่างครับผมเจ็ดสองเน้นสองครับผม มีจับคู่พร้อมครับพี่น้องพี่ฝนนครพนม ครับสุดยอดอีกหนึ่งเซียนครับผม พ่อสัตหีบครับพี่น้องงวดนี้เพิ่นเข้าที่เลขระวังนะครับผมเลขระวังของเพิ่นครับเข้าที่เจ็ด แม่นางสุรินทร์นี่ก็เลขวินเพิ่นก็ คักคือกันครับพี่น้องว่างานกับเขางวดนี้ก็ เข้าที่สองเจ็ดครับผมเลขวินหาตัวครับ วิ่งลูดเข้าที่สองด้วยครับผมครับ แม่นางสุรินทร์ พ่อบางพีครับผมพ่อบางพีเข้าที่สิบหน่วยบนล่างเจ็ดครับผม มาที่พ่อเสิร์ชครับผมวิ่งเด่นหนึ่งรองสองเข้าที่รองสองแล้วก็เลขวิน ครับเลขวินครับพี่น้อง เจ็ดสองครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะเลขธูปองค์พระพิฆเนศครับผม เด่นแต่สามครับผม สามหนึ่งศูนย์จังได้กะ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องตามติดตามต่อเช่นเคยครับผม จนถึงวันที่หนึ่งเป็นละครับพี่น้องเนาะหรือว่าจะมีจุดอีกอาทิตย์หน้าครับผม สามหนึ่งศูนย์ไม่มา ครับ แม่มะลิฉัตรครับผม เลขต้องมาครับพี่น้องเข้าที่เลขต้องมาได้ครับผม สองกับสาม ครับสองกับสาม แล้วก็พี่พรครับผมเลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้อง ครับเลขวินหรือว่าเลข บนรางของเพิ่นติดสองกับสามเนี่ยแหละครับผม พี่พร เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขครับผมที่นำเชียร์พารวยได้ เอามาสรุปให้พี่น้องที่ได้เบิ่งกันครับผมเพื่อเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องสู่กันต่อตามกันต่อครับผมครับสำหรับตัวเลขเจียนที่เพิ่นให้หลุดไปในงวด ที่ผ่านมาก็อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะตัวเลขมีเข้ามีหลุดครับผมครับเกาะติดไว้เช่นเคยเด้อครับพี่น้องจะมีที่เด็ดมาตามต่อสู่พี่น้องที่เป็นลำดับลำดับไปครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาครับผม ครับนี่ก็เป็นข้อมูลพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เห็นกันครับผมในคลิปนี้ ครับ ตั้งใดก็ เซียนใดเพิ่นมาก่อนครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะปล่อยต่องวดเดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอแบบต่องวดเด้อครับผมครับงวดว่างหันเด่นเดินดีเพิ่นหลุดครับผมครับเด่นเดินดีเพิ่นหลุดครับ แต่ว่าก็ เลขก็เพิ่นเดินดีมากครับพี่น้องเนาะจะมีหลุดเป็น งวดบางงวดครับผมแล้วก็จะเดินดียาวคือเก่าครับพี่น้องยังไงก็เกาะติดไว้ครับว่างหันกับบ่ได้มาตามนัดกับเจปูครับผมเพราะว่า เพิ่นหลุดไปแต่ว่าเจปูเพิ่นก็ เข้าที่เด่นสองกับสามเลยครับผมครับ ก็มีพี่น้องที่หลายท่านอยู่ครับผม โทรมาหรือว่าให้ข้อคิดต่างๆครับพี่น้องเนาะว่าให้เอาเลขเส้นนั้นไปประกอบกับเส้นนี้ครับผมครับพี่น้องที่ก็พิจารณาเบิ่งนะครับผมขอขอบพระคุณครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขครับผมอย่างเช่นเด่นเดินดีอย่างสี่ครับผมประกบกับ เจ๊ปูครับผมกับเขาดีหรือว่าประกบกับพ่อแสวงหรือว่าคนภูเขาอย่างสี่ครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นมีเลขวิ่งที่ว่า นิ่งๆหรือว่าเดินดีนี่ครับพี่น้องครับลองพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับอีกหลายเซียนครับผม แต่ละเซียนเพิ่นก็มีที่เด็ดครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งเดินดีเช่นพี่ประกายครับผม หรือว่าอีกหลายเซียนพี่ฝนอาจารย์ผู้ครับทุกๆเซียนครับผมเด็ดๆทั้งนั้น ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีสุขุสุขคนครับผมสู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้องครับ ยี่สิบเจ็ดอ่าตัวที่ครับผมยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดลาวพัฒนาวันจันทร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ